สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวภัทรศยา วิเชียรหาญ รหัส 026 คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์สาขาภาษาไทยค่ะ กีฬาที่ชื่นชอบนะคะ คือกีฬาบาสเกตบอลค่ะ กีฬาบาสเกตบอลนะคะ เป็นกีฬาที่เกิดขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 2434 ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ กีฬาประเภทนี้นะคะ เป็นกีฬาประเภททีม การแข่งขัน 2 ทีม ทีมละ 12 คน ผู้เล่นจริงฝ่ายละ 5 คน และสำรอง 7 คนค่ะ ขนาดของสนามนะคะ กว้าง 15 เมตร ยาว 28 เมตร ขนาดของลูกบาส เส้นรอบวงประมาณ 74.9 ถึง 78 เซนติเมตร น้ำหนัก 567 ถึง 650 กรัม ตามมาตรฐานแล้วนะคะ ห่วงบาสเกตบอลเนี่ยจะต้องเป็นเหล็กกลม แข็งแรง มีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางวัดจากขอบด้านใน ไม่ต่ำไปกว่า 45 เซนติเมตร และไม่มากไปกว่า 45.9 เซนติเมตร วิธีการเล่นในกีฬาบาสเกตบอลนะคะ ผู้เล่นในทีมเนี่ยจะต้องทำคะแนนในการเล่น โดยการยิงประตูฝ่ายตรงข้าม และเมื่อผู้เล่นส่งลูกออกจากฝั่งของตนแล้ว ไม่สามารถส่งกลับมาที่แดนของตัวเองได้อีก ผู้เล่นที่ถือลูกจะต้องยิงประตูในระยะเวลา 10-24 วินาที ถ้าหากเกินระยะเวลาจะถือเป็นการฟาวล์ คะแนนการทำแต้ม แต้มแต่ละจุดในสนามมีแต้มไม่เท่ากัน เช่น นอกเขตโทษ 3 แต้ม ในเขตโทษ 2 แต้ม จุดโทษ 1 แต้ม ประโยชน์ของกีฬาบาสเกตบอล ช่วยส่งเสริมสมรรถภาพทางด้านร่างกาย จิตใจ อารมณ์ สังคม และยังช่วยพัฒนาสภาพร่างกายให้เคลื่อนไหวได้มากขึ้น นอกจากนี้กีฬาบาสเกตบอลยังช่วยเปิดโอกาสให้มีส่วนร่วมกับบุคคลรอบข้าง และสังคมรอบตัวมากยิ่งขึ้นอีกด้วย โทษของกีฬาบาสเกตบอล มีอาการบาดเจ็บจากการเล่น อาจจะถึงขั้นรุนแรง เพราะการกระแทกและการประชิดตัวอาจส่งผลให้เกิดอาการบาดเจ็บต่างๆได้ เช่น ข้อเท้าอักเสบ ข้อมือเอ็นขาด หัวกระแทก ขาหัก หรือพิการเป็นต้น จึงควรเล่นให้เหมาะสม และถูกต้องตามกติกาพื้นฐานที่กำหนด ขอบคุณค่ะ